สอง
เปิดแล้วโชว์รูมดิพอ เอส เค สาขาบางบัวทอง โชว์รูมดิพอสาขาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่สำคัญยังครบวงจรอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการซ่อมสีตัวถังติดฟิล์มให้กับคุณลูกค้าที่สนใจค่ะ นอกจากนี้ค่ะทางโชว์รูมดิสพอ เอส เค สาขาบางบัวทองยังมีรถให้ทดลองขับทุกรุ่นเลย และนี่ค่ะ น้องใหม่มาแรงเลยกับทางตัวลูมินนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูมจิปพอ เอส เค สาขาบางบัวทองค่ะ จะพาทุกท่านค่ะ ไม่ได้แค่มาเยี่ยมชมโชว์รูมอย่างเดียวนะ จะพาทุกท่านค่ะ มารับชมกับตัวน้องลูมินค่ะ ที่ใครๆก็ให้ฉายาน้องว่าน้องง่วงนั่นเอง แต่เขาเป็นเอกลักษณ์นะ จะบอกว่าเขามีเอกลักษณ์มากๆเลย ตัวนี้ค่ะราคาค่ะในรุ่นนี้จะเป็นตัวลูมิน L ค่ะ ตัว เอ ซี นั่นเอง ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวที่ให้มากับตัวน้องลูมินคันนี้ค่ะ ความยาวอยู่ที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตรค่ะ และความสูงค่ะ ไม่ได้ไกลกันกับอาจีเลย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรค่ะ ระยะต่ำสุดจากพื้นขึ้นมานะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรจะบอกว่ารถคันนี้ตอบโจทย์ได้หลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น ให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ หรือว่าคุณแม่บ้านขับขี่ไปจับจ่ายตลาดได้อีกด้วยนะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ใครที่เป็นนักศึกษาสามารถขับรถเข้าออกมหาลัยได้สะดวกสบายเลย เพราะว่าต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะอยู่ที่ สามร้อยหนึ่ง กิโลเมตรนั่นเอง เหลือเฟือเหมือนกันนะกับลูมินคันนี้ค่ะ จะบอกว่าเอกลักษณ์ของน้องอยู่ที่นี่ไฟดวงโตๆตรงนี้ค่ะทำไมเขาถึงบอกว่าน้องคือน้องง่วงอาจริงว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเขาดีนะ โดยเฉพาะด้านบนตรงนี้ที่ปิดดวงไฟมานิดนึงอ่าแล้วก็ตัวไฟ daytime ค่ะที่ให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วย แล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ทรงกลมแบบนี้เลย ด้านนอกจะเป็นสีดำเงานะนะให้มาเป็นสีดำเงา บอกว่าน่ารักดีออกนะแล้วสวยด้วย และที่สำคัญไม่ใช่แค่ไฟหน้าที่เป็นเอกลักษณ์แล้วนะ ภายในตัวรถค่ะจะบอกว่าสีที่เขาใส่มาสวยมากๆด้วย แล้วน่ารักมากๆเลย มีสัญลักษณ์ของทางฝั่งลูมินมาค่ะ ตัวนี้ด้านในจะให้มาเป็นแบบโครเมียมนะ แล้วก็สัญลักษณ์ของด้านในเนี่ยใส่ตัวอ่าลูมินใช่ไหมดูสิใส่มาเล็กๆด้วย แล้วมีจุดแดงๆด้านบนด้วยค่ะ พื้นด้านหลังจะเป็นสีดำเงา นี่บริเวณด้านหน้า ให้ดูด้านล่างด้านล่างกัน เพราะว่าเมื่อกี้นี้ไฟหน้านะ เดี๋ยวนั่งขึ้นนั่งลง ทางฝั่งด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นช่องแบบระบายความร้อนของตัวชุดที่อยู่ทางด้านหน้านั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่ หรือว่าทางฝั่งของตัวปรับอากาศค่ะ ก็จะอยู่ทางด้านหน้านี้ก็จะระบายความร้อนให้ อันนี้เสียงเงียบมากเลยนะ หรือว่าเสียงด้านนอกดังกว่าใช่ไหมนี่มาทางฝั่งด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะเอ ทางฝั่งด้านข้างตรงนี้ค่ะ ที่ล้อยางที่ให้มาเอตัวนี้จะเป็นเขียนว่าอะไรอ่ะ ไซรัสใช่ไหมหรือว่าอ่าน่าจะอ่านประมาณนี้เนาะไซรัสใช่ไหมแล้วก็สเปคยางที่ให้มาค่ะ หนึ่งหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบสี่ เป็นล้อกระทะนะ พร้อมฝาครอบล้อกระทะเหล็กพร้อมฝาครอบแต่ทำออกมาลวดลายดีไซน์สวยนะ เป็นสีขาวสามชิ้นแบบนี้ แล้วด้านในเป็นสีดำเอ่อเหมือนอารมณ์ถ้าสังเกตจากหน้า แล้วก็สีด้านข้างของตัวล้อเหมือนน้องแพนด้าไหมแหมเหมือนน้องแพนด้าเลย แล้วก็ทางฝั่งของตัวช่วงล่างค่ะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้วย ช่วงล่างที่ให้มาเป็นช่วงล่าง MacPherson Strut ค่ะ ก็ เห็นรูปลักษณ์ ของน้องเขาแบบนี้นะ เราก็ต้องไปทดสอบช่วงล่างกันด้วย โดยการทดลองขับนั่นเอง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจีจะพาไปทดลองขับกันด้วยค่ะ ตัวนี้ มาต่อกันที่กระจกมองข้างดีกว่า กระจกมองข้างจะให้มาเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกลางค่ะเอด้านล่างเป็นสีดำกระจกมองข้างไม่ได้เล็กจนเกินไปนะ แล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปด้วย พอดีระดับสายตาในการใช้งานตาม ในงานตามชีวิตประจำวันของเราได้อยู่แล้วอันนี้ก็ถือว่าให้มาสวยนะ หรือว่าอาจีเป็นคนชอบสไตล์รถแนวนี้อยู่แล้วด้วยเนาะ ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ จะเป็นแบบแนวราบเรียบกับตัวถังรถเลย แต่จุดเด่นของเขาตรงนี้ก็คือประตู เพราะว่าตัวประตูค่ะ เห็นไหมว่ามันกว้างมาก ตัวประตูตรงนี้ใหญ่มากแล้วก็กว้างด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเขาอะทำออกมาให้เป็นสองประตู แต่สามารถนั่งได้สี่ที่ที่นั่ง อ่า นั่งได้สี่ที่นั่งเลย นี่มีด้านหลังด้วย แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ข้างๆค่ะ นี่มองเห็นสีด้านในไหมบอกว่าสีสวยมาก เดี๋ยวพาไปดูด้านในด้วย มาดูด้านหลังกันก่อนค่ะ ทางฝั่งด้านหลังก็ให้ตัวยางมาเฮ้ขนาด สิบสี่ นิ้วนะ หนึ่งหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบสี่ ค่ะ ด้านหลังไม่ใช่ดิสเบรกนะทุกคน ด้านหลังเป็นดรัมเบรก แล้วก็บริเวณตัวล้อตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีขาวเหมือนกัน มีสัญลักษณ์ลูมิน มีตัวสามก้าน แต่จะบอกว่าช่วงล่างด้านหลังจะเป็น Touring Arm ค่ะ ตัวนี้ก็รับซับตัวผู้โดยสารด้านหลังเป็นอย่างดีเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องอย่างที่บอกไปว่าเราพามาดูตัวรถแล้วยังไม่ได้ทดลองขับ เราก็ต้องทดลองขับกันด้วยว่า feeling ในการทดลองขับของผู้หญิงเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ภายในอ่ะเขาเหมาะกับสำหรับใครบ้างนั่นเอง ทางฝั่งด้านหลังตรงนี้ค่ะ มีตัวเสาสีดำขนาดใหญ่ด้านหลังด้วยนะ นี่ให้มาใหญ่ ๆ เลย แล้วก็ตัวกระจกด้านหลังตรงนี้ ตัวนี้จะไม่มีการปัดน้ำฝนเนาะ แต่จะมีไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ตัว shark fin ค่ะ เสารับสัญญาณจะเป็นสีดำเงา เอ มาดูไฟท้ายกันบ้างดีกว่า คือมันมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะ ด้านหน้าก็จะมีตัวชายแบบนี้ ด้านหลังก็ให้มาเป็นแบบนี้เหมือนกัน มันก็จะมีเหมือนตาหน้าตาหลังใช่ไหม แล้วก็เป็นสีแดงด้วยนะข้างหลัง แต่ไฟข้างหลังให้มาเป็นหลอดค่ะ เป็นหลอดฮาโลเจนข้างหลัง แล้วก็ครอบกับตัววัสดุตกแต่งอีกทีหนึ่ง ด้านหลังก็จะมีเส้นขอบสีแดง อ่า สัญลักษณ์ของลูมินที่เป็นสีเป็นโครเมียมด้านเนาะเราจะบอกว่าเป็นโครเมียมด้าน แล้วก็เนี่ยโครเมียมใสๆที่เงา มีเงาแล้วสะท้อนออกมาแล้วเห็นเลย ก็จะมีจุดสีแดงด้านบนด้วย แล้วก็ยังมีเขียนค่ะของทางฉางอันมา จุดสองจุดตรงนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์ค่ะ ที่เวลาเราต้องการถอยจอดใช่ไหม มันก็จะมีระบบเซ็นเซอร์แจ้งเตือนให้ นี่ค่ะ มีกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังให้ด้วยนะ แล้วเวลาเปิดการใช้งานค่ะ ของประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้า ไม่ใช่อันนี้นะ อยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ นี่ แล้วก็ดันเปิดขึ้นมาได้เลย อุ้ยน่ารักอ่ะ คือมันมันเขาให้เขาเรียกว่าอะไรมันพอดีตรงเนี้ย แล้วมันพอดีกับส่วนสูงของอาจิด้วย อาจิสูงหนึ่งร้อยห้าสิบหกใส่ส้นสูงขึ้นมาเนี่ยค่ะ นี่ แล้วก็บริเวณด้านหลังตรงนี้ค่ะ เราสามารถวางของได้ วางของด้านล่างตรงนี้ได้ อาจจะเป็นถุงช้อปปิ้ง เป็นถุงกับข้าว เป็นจ่ายตลาดได้ รถคันนี้จ่ายตลาดได้ แต่ถ้าอยากจะได้เพิ่มเพิ่มพื้นที่สัมภาระที่เป็นชิ้นใหญ่ขึ้นมาบ้าง แล้วก็สามารถอันนี้ได้เลย อะไรนะ ตอนนี้เขากำลังฮิตกล่องสุ่มใช่ไหม จะบอกว่ากล่องสุ่มเนี่ย วางได้หลายใบเลยนะ เขาเรียกว่าอะไร หลายกล่อง อ่า วางได้หลายกล่อง จะให้ขึ้นใช่ไหม ขึ้นด้านในหรือว่าไปตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ ก็ขึ้นมานั่งแบบนี้ได้เลย ถ้าจะเอาเข้าไปนั่งยังไง ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ แต่เราก็สามารถขึ้นมานั่งด้านบนตรงนี้ได้ อ่า วิรับน้ำหนักได้นะ แป๊บนึงนะ อึบ อ่า นี่ เฮ้ย นั่งได้ นั่งได้ วัสดุที่เขาให้มา มันก็ไม่ได้กองแกงนะทุกคน ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ แล้วก็นั่งได้ จะนอนได้ไหม นอนน่าจะยาก เดี๋ยวเราจะต้องไปนอนแบบอีกแบบหนึ่งด้านในดีกว่า ดูดีว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่อาจจะเป็นช่วงที่รถมันค่อนข้าง เอ่อ ตามสไตล์เนาะ แต่แบบนี้ดีนะ เวลาเราไปที่ไหน เวลาไปจ่ายตลาดหรือว่าเจอพื้นที่ที่มีช่องจอดรถแคบๆอ่ะ คันนี้ใช้ได้เลย เอออะ มา อาจิอาจจะใช้เสียงเยอะไปใช่ไหมเวลาเราล็อกเก็บตัวเบาะพับขึ้นมา เราจะต้องแบบดันเขาแรงๆนิดนึงเนาะ ให้มันเข้าล็อก นี่ค่ะ อ่ะ เรียบร้อย เวลาปิดก็สะดวก มันพอดีสำหรับสรีระผู้หญิงตัวเล็กๆมากเลยค่ะ <laughs> ทำไมต้องออกเสียงเสียงสูง เวลาเปิดอ่ะ ด้วยความที่มันยาวนะ มันก็ต้องช่วยกันนิดนึง มันใช้นิ้วเดียวไม่ได้ มันต้องใช้สองมือ นี่ เราก็จะเห็นเดี๋ยวลองดูซิว่าเวลาเปิดเปิดได้ประมาณนี้ค่ะนี่สุดแล้วนะแต่เห็นไหมว่ามันกว้างมากเอ๊กว้างมากเดี๋ยวเราไปดูด้านในภายในห้องโดยสารแถวที่สองกันค่ะ ปึ๊บอ่า เฮ้ย ถ้านั่งฝั่งนี้ แล้วเอาตัวนี้บังมาอาจิว่านั่งได้ถ้าเป็นตรงนี้มันยังมีพื้นที่ที่เหลืออยู่ใช่ไหมเราก็สามารถเข้าไปนั่งได้เหมือนกัน จริงๆแล้วอ่ะคนข้างหน้าเขาอ่ะจะไม่แบบมาดันไกลขนาดนี้หรอกเพราะว่ามีพื้นที่ข้างหน้าเหลืออีกเยอะเลยเราก็สามารถให้เขาอ่ะดันเบาะตรงนี้ไปแต่นั่งได้นั่งได้สำหรับอาจินั่งได้สบาย legroom นั่งได้นะคะแล้วก็ headroom ด้านบนไม่ชนด้วยแป๊บนึงนะอุ้ยเกือบฝ่ามือเลยระวังศีรษะอาจิขึ้นมาข้างหน้าตรงนี้มีช่องวางของให้แล้วที่สำคัญเลยเบาะน่ารักมาก ข้างหลังของผู้โดยสารจะให้มาเป็นเบาะผ้าค่ะตรงกลางที่เป็นสีขาวนะมองเป็นสีขาวแล้วกันเนาะแล้วก็ข้างๆเนี่ยให้มาเป็นสีส้มค่ะแล้วเวลาเรานอนเราจะนอนได้ไหม โอ้ อึบ อาจจะนอนได้นะแต่จะต้องชันขาตรงนี้ค่ะขึ้นมาให้มันพอดีแล้วก็ศีรษะเรานอนฝั่งด้านนี้ได้เลยก็ถือว่านั่งได้เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะออกไปนี่ด้านหลังมี ยู เอส บี ค่ะพอร์ต ยู เอส บี ให้หนึ่งจุด ก็น่ารักตามสไตล์ของเขาเนาะก็ถือว่า สำหรับอาจิอาจิว่ามันก็โอเคนะ อ่ะมาที่ฝั่งของทางด้านคนขับกันบ้างทางฝั่งด้านคนขับเนี่ยมันยังมีพื้นที่ให้เราได้ดันเบาะได้ด้วยแล้วก็ที่ทางฝั่งด้านนี้ ประตูมันกว้างไปไหนไม่รู้กว้างมากแล้วเวลาเราเท้าแขนน่ะทุกคนมันมีพื้นที่เหลือ แล้วก็มีช่องวางของให้มีตัวเปิดให้แต่ปุ่มฟังก์ชันทุกอย่างจะอยู่ตรงกลางหมดเลยตรงนี้ก็จะไม่มีแต่เราไปอยู่ด้านในกัน ปึ๊บ ปึ๊บ อึ๊บอ่าเข้ามานั่งค่ะ เวลาขับรถก็ต้องมันให้มันพอดีเนาะนี่ อึ๊บนี่ ก็สำหรับระดับสายตาแล้วก็ตัวเบาะของอาจิเองเนี่ยเวลานั่งแล้วอ่ะเราก็สามารถปรับได้ทุกอย่างในตัวรถค่ะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของผู้โดยสารแล้วก็ทางฝั่งของคนขับตรงนี้นะจะให้มาเป็นเบาะแบบแมนนวลให้เราปรับเอนแมนนวลแล้วก็ให้เราทำการเลื่อนแบบแมนนวลค่ะเลื่อนได้สะดวกแต่ตัวเบาะข้างหน้าข้างหลังให้มาผ้าใช่ไหมข้างหน้าตรงนี้ให้มาเป็นเบาะหนังด้านข้างตรงนี้เป็นสีส้มนะแล้วก็เป็นหนังด้วยข้างบนจะเป็นผ้าค่ะแล้วมีตัวฟอนต์ลูมินที่เป็นปักมาให้หัวหมอนเป็นหนังหัวหมอน สำหรับอาจิมันพอดีเลย มาต่อกันที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเป็นสีครีมเนาะ มันเป็นสีขาว อาจิว่าถ้าอยากจะไม่อยากให้มันเลอะนะ แนะนำให้หาอะไรหุ้มนะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้เป็นสีส้ม คือเขาทำออกมาตัดสีได้สวยมาก น่ารักมาก แล้วก็ยังมีตัวฟอนต์ของลูมินที่เป็นโครเมียมตรงกลางด้วย มาดูทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยปรับได้ไหม ทิศทางพวงมาลัยปรับไม่ได้ค่ะ น่าจะปรับไม่ได้นะนะมันจะเป็นแบบว่าเขา fix มาให้แบบนี้เลย แต่ในระดับที่การใช้งานของเราอะไอจิว่ามันก็พอดีแล้ว มันไม่ได้บดบังทัศนวิสัยมากมาย เราสามารถขับขี่ได้สะดวกเลย แล้วกระจกข้างหน้ามันกว้างด้วย นี่ค่ะ มาดูว่ามีปุ่มอะไรให้ใช้งานด้านขวาบ้างไหม ถ้ามีก็จะมีนี่ค่ะ ตัวเปิดสัญญาณของตัวรถที่เวลาเราขับไปใช่ไหมในระยะที่เป็นกิโลเมตรที่ต่ำอ่ะ มันจะมีเสียงเวลามีคนเดินผ่านรถหรือว่าเราขับไปด้านหลังของเขาเขาอาจจะไม่ได้ยินแล้วก็เปิดเสียงตรงนี้ได้ แต่จริงๆแล้วเอาตรงๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารุ่นไหนอ่ะจากประสบการณ์ของตัวเอง ทุกคนไม่ได้ยินค่ะ เอาตรงๆเลย ทุกคนไม่ได้ยิน นอกจากเราจะขับไปใกล้ๆเขาอ่ะเขาถึงจะหลบให้นั่นเองอ่านี่ก็คือเป็นสไตล์ของตัวรถไฟฟ้าเนาะคันนี้ก็ถือว่าจากที่พาดูด้านนอก แล้วก็ดูทางฝั่งของคนขับแล้วอาจิว่ามันก็ยังถือว่าเหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างอาจิด้วยนะ ตัวเล็กๆแบบนี้ขนของไม่ต้องเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อยากให้เข้ามารับชม แล้วก็อยากถ้าอยากจะเข้ามาทดลองขับ ก็สามารถมาได้ที่ จี๊ป พอล เอส เค สาขาบางบัวทองได้เลยค่ะ และเดี๋ยวอาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันด้วยค่ะ ว่ามีอะไรให้เราได้ใช้กันบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะไปเอ